สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำประวัติวัดบางไส้ไก่นะครับ วัดบางไส้ไก่ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 เดือนมกราคม พศ 2320 นะครับ สร้างโดยท้าวนนทเสนเป็นผู้นำเจ้าลาวเวียงจันทร์ที่อพยพมาจากประเทศลาวครับ จึงเรียกว่าวัดลาว ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดราชสัทธาธรรม แต่ชาวบ้านไม่นิยมเรียก จึงเปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดบางไส้ไก่ในปัจจุบัน โดยตั้งชื่อตามคลองบางไส้ไก่ที่อยู่หลังวัดครับ ต่อไปนะครับเราจะไปสัมภาษณ์ชาวบ้านที่มาทำบุญในวัดบางไส้ไก่นะครับ เกี่ยวกับที่มาของวัดบางไส้ไก่ครับ พี่ครับ สวัสดีครับ พี่มาทำบุญหรือเปล่าครับผม
พี่มารับธรรมครับ
อ๋อ พี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อนิกครับ ธีรศักดิ์
พี่พอจะรู้จักที่มาของวัดบางไส้ไก่ไหมครับ ผมว่าจะขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมครับพี่นิก
พอรู้คร่าวๆเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ผมขอให้เชิญพี่นิกเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ
ก็แต่ก่อนวัดบางไส้ไก่มันชื่อวัดลาวนะครับ ที่ก่อตั้งขึ้นโดยชาวบ้านที่รวมตัวกันนับถือศาสนาพุทธ โดยที่วัดบางไส้ไก่ ชื่อวัดบางไส้ไก่ มันมาจากซอยสามซอย เป็นสามคลองนะครับก็จะเป็นแต่ก่อนจะเป็นสาวกาย แล้วก็ อีกอันหนึงผมน่าจะลืมอะแล้วก็มาเป็นวัดบางไส้ไก่เลยครับ ก็เลยยึดจากชื่อคลองมาเป็นชื่อวัด โดยอิงจากสถานที่ใกล้เคียงอะก็กลายเป็นวัดบางไส้ไก่ แต่ก่อนชื่อวัดนี้เขาจะให้ชื่อว่าวัดลาดศรัทธาธรรม แต่พอดีทางราชการเขาไม่ให้ แต่วัดนี้สร้างในสมัยกรุงธน
ครับ
นะพอรู้ประมาณคร่าว
ครับ ปกติพี่นิกมาทำบุญที่วัดนี้บ่อยไหมครับ
ๆพอใช้ได้ครับพอมีแบบมีกิจกรรมงานบุญก็มาบ่อย
แสดงว่าชอบมาวัดนี้บ่อยๆอาศัยอยู่แถวนี้ด้วยใช่ไหมครับ ที่สัมภาษณ์ไปคร่าวๆตอนแรก
ที่อยู่บางไส้ไก่3
อ๋อ ก็อยู่ใกล้เลยก็เลยมาบ่อย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่นิกนะครับที่ให้พวกเราสัมภาษณ์
ครับยินดีครับ
ครับ ครับ ต่อไปนี้ก็จะพาไปชมสิ่งปลูกสร้าง และก็สภาพแวดล้อมภายในวัดนะครับ จุดแรกนะครับก็จะมีศาลพ่อปู่พ่อตานะครับท้าวนนทเสนท้าวอินทเสนนะครับ เป็นเรียกว่าเป็นผู้สร้างวัดบางไส้ไก่ขึ้นมาเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับ ภายในวัดบรรยากาศก็จะแบบสงบร่มรื่นนะครับ ดูสะอาดมีสิ่งปลูกสร้างมากมาย มีพระพุทธรูปให้เราทำบุญตามวันเกิดได้ครับฝั่งนี้ครับ ถัดมาฝั่งหน้าวัดนะครับ ก็จะมี ฝั่งหน้าวัดนะครับ ก็จะมีพระครูเป็น เรียกว่าเป็นที่เก็บ อัฐิของท่านหรือว่า รูปของท่านนะครับ ที่ให้ชาวบ้านในชุมชน หรือว่าที่มาทำบุญได้มากราบไหว้ตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้างอีกสิ่งหนึ่งที่อยู่ภายในวัดนะครับ เป็นทางเข้าหน้าวัดนะครับ อยู่หลังมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ก็ คร่าวๆนะครับ ก็วัดบางไส้ไก่ ก็เป็นวัดที่ให้โอกาสเยาวชนทุกคน ให้ได้มีการศึกษามีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ จะมีมูลนิธิกลุ่มแสงเทียนนะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเข้าไปถ่ายทำได้ เพราะว่า มีเด็ก แต่เราก็อยากรักษาสิทธิความเป็นส่วนตัวของเด็กนะครับ วัดบางไส้ไก่ก็เป็นวัด ถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่ว่า เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของชาวบ้านในชุมชนได้ หรือว่า นักศึกษาเด็กเยาวชนที่อาศัยอยู่ละแวกนี้นะครับ ก็วันนี้ขอ จบการ เล่าประวัติวัดบางไส้ไก่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ